คอหวยแห่ซื้อเลขครบรอบบูชาพญานาควันสัตนาคารำลึก เจ็ดพญานาคผู้พิทักษ์แสดงปาฏิหาริย์แห่ขอพรกราบไหว้พระธาตุพนมคึกคัก สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่จังหวัดนครพนมนะคะ ไปที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะคะอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ ที่นี่มีองค์พระธาตุพนมศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอายุเก่าแก่กว่า 2,500 ปีนะคะ ภายในบรรจุพระอุรงคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า ได้มีบรรดาเหล่าลูกพญานาคนะคะ หรือบุตรธิดาผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาองค์พญานาคจากทั่วทุกสารทิศนับหมื่นคนเลยนะคะ ต่างเดินทางมาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์สำคัญในวันสัตนาคารำลึกหรือพิธีบวงสรวงบูชาพญานาค ที่ดูแลปกปักรักษา องค์พระธาตุพนมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองถือเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ตามประเพณีความเชื่อ จัดสืบทอดกันมานานกว่า 63 ปีแล้วนะคะ เพื่อเป็นการรำลึกถึงองค์พญานาคทั้ง7ตนที่ดูแลปกปักรักษาองค์พระธาตุพนม เนื่องจากเคยเกิดปาฏิหาริย์มีเหตุการณ์ประหลาดในค่ำคืน วันขึ้น 5 ค่ำเดือน 11 ปีพ.ศ. 2500 นะคะ ได้มีชาวบ้านที่อาศัยในชุมชนวัดพระธาตุพนม พบเห็นแสงประหลาด เป็นลำขนาดใหญ่เท่าต้นตาลแบ่งออกเป็น7สี พุ่งแหวกอากาศ จากทางด้านทิศเหนือ หายเข้าไปในองค์พระธาตุพนม สร้างความอัศจรรย์แก่ชาวบ้านที่พบเห็นเป็นอย่างมากนะคะ จากนั้นนะคะได้เกิดเหตุการณ์แปลกขึ้นเมื่อมีสามเณรในวัดถูกพญานาคประทับร่างทรง พร้อมบอกชาวบ้านว่าเป็นองค์พญานาคที่ลงมาดูแลรักษาองค์พระธาตุพนม มีทั้งหมด7องค์มีนามตามลำดับเป็นมงคลตามอริยทรัพย์อันประเสริฐคือ พญาสัตโธนาคราชเจ้าเป็นประธาน 2 พญาศิลวุฒนาโค 3 พญาหิริวุฒนาตโค 4 พญาโอตตปะวุฒนาตโค 5 พญาสัจจวุฒนาโค 6 พญาจาคะวุฒนาโค 7 พญาปัญญาเดชวุฒนาโค ที่มีวิชาความรู้แตกต่างกันได้เสด็จมารักษาพระอุรังคธาตุ เนื่องจากเทพพยดาที่รักษาองค์พระธาตุอยู่ก่อนมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม อวดอ้าง กินสินบนและเครื่องเซ่นบวงสรวงของชาวบ้าน ทำให้เกิดเสื่อมศรัทธาจึงต้องลงมาดูแลไม่ให้เกิดมลทิน พร้อมได้โปรดแสดงธรรมเมตตาช่วยเหลือชาวบ้าน ใครที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน เจ็บป่วยมาขอความช่วยเหลือ องค์พญานาคทั้งเจ็ดจะประทับร่างทรงมาดูแลช่วยเหลือ จนเกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงได้ถือปฏิบัติสืบกันมาทุกปี เมื่อถึงวันสัตนาคารำลึกจะประกอบพิธีบูชาบวงสรวงตามประเพณีความเชื่อ สำหรับพิธีในการจัดงานช่วงเย็นพระเทพวรมุนีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรวิหาร เจ้าคณะจังหวัดนครพนมจะนำประกอบพิธีสวดมนต์เจริญภาวนาทำวัดเย็น รวมถึงเทศนาธรรม จากนั้นก็รอเวลา ถึงช่วงตี 2จะมีการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเป็นเวลาสำคัญที่องค์พญานาคจะประทับร่างทรงตามประเพณีความเชื่อ เพื่อมาแสดงธรรมรวมถึงสนทนาธรรม รับเครื่องสักการะบูชา บางปีจะเกิดปาฏิหาริย์มีปรากฏการณ์ประหลาดมากมาย อาทิ เกิดเงาพระธาตุพนมบนท้องฟ้า เกิดปรากฏการณ์แสงประหลาดบนท้องฟ้า เมฆคล้ายพญานาค โดยมีบรรดาเหล่าลูกพญานาคหรือบุตรธิดาผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาองค์พญานาค ร่างทรงพญานาคต่างนำเครื่องสักการะบูชา พานบายสีพญานาคที่สวยงามอลังการ พร้อมดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาถวาย เป็นพุทธบูชาต่อองค์พระธาตุพนม พร้อมขอพรขอโชคลาภเสริมบารมีตามความเชื่อความศรัทธา เชื่อกันว่าหากใครได้มาร่วมพิธีและขอพร รวมถึงได้มีโอกาสมารำถวาย จะเกิดความร่มเย็นเป็นสุขและเกิดบารมี องค์พระธาตุพนมและ บรรดาพญานาคจะคุ้มครองปกปักรักษาให้มีความสุขความเจริญ ซึ่งจะมีการสวดมนต์ภาวนาจนถึงรุ่งเช้าอีกวัน และร่วมกันทำบุญตักบาตรถวายเป็นพุทธบูชา อย่างไรก็ดีนะคะ วันบวงสรวงพญานาคหรือวันสัตนาคารำลึกนะคะ บวงสรวงพญานาคครบรอบ 63 ปีนะคะ ได้ยึดถือประกอบพิธีบูชาสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนะคะ และเป็นพิธีสำคัญอย่างหนึ่งของนครพนมในช่วงใกล้วัน บุญประเพณีออกพรรษานะคะ หากใครที่ได้มาร่วมพิธีถือว่าเป็นบุญกุศล จะทำให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะคะ ที่สำคัญถือเป็นประเพณีที่แสดงออกถึงความเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนา รวมถึงองค์พญานาคนะคะ ซึ่งมีองค์พระธาตุพนมเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็น และเป็นการสร้างจิตสำนึกให้พุทธศาสนิกชนหันมาร่วมกันทำบุญ ทำนุบำรุงศาสนานะคะทำให้ทุกปีมีประชาชนนักท่องเที่ยวจากหลายจังหวัดทั่วประเทศมาประกอบพิธีกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะบรรยากาศเป็นอย่างที่เห็นนี่นะคะ นี่เลยนะคะคนจะไปร่วมงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะงานสัตนาคารำลึกนะคะนอกจากจะมีประชาชน แถบภาคอีสานและก็ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านมาร่วมงานกันอย่างคึกคักแล้วนะคะบรรดาเซเลบคนดังทั้งหลายก็ไปร่วมงานกันหลายคนนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นงานใหญ่ของจังหวัดนครพนมนะคะคนที่มีความเลื่อมใสศรัทธาต่อองค์พระธาตุพนมไปร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นเลยนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ นอกจากคนจะไปร่วมทำบุญแล้วนะคะ บรรดาคอหวยก็แห่ซื้อเลข สำคัญนี้เลยนะคะคือเลขครบรอบวันสัตนาคารำลึก63ปีนะคะแล้วก็เลข511นะคะ เลขดังกล่าวนะคะรวมไปถึง2500นะคะเกรียงแผงนะคะงวดนี้เลข7ก็มาแรงนะคะ แผงลอตเตอรี่ที่นครพนมนี่เลขดังกล่าวนี่เกลี้ยงแผงนะคะนี่เลยนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ประชาชนไปร่วมงานไป กราบสักการะบูชาพระธาตุพนมกันอย่างเนืองแน่นเลยนะคะเต็มไปด้วยผู้คนนะคะมองไปทางไหนก็ ยามค่ำคืนก็ยังเนืองแน่นไปด้วยผู้คนนะคะนี่คือ วันสัตนาคารำลึกของพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะสวัสดีค่ะ